สวัสดีค่ะ ก็คือวันนี้เกดอยากจะชวนเพื่อนๆมาเทรด mt4 นะคะ แล้วก็ซื้อขายฟิวเจอร์ tfex นะคะ ด้วยโปรแกรม mt4 ค่ะ คือการเทรด mt4 นั้นนะคะ มันมีข้อดีตั้งหลายอย่าง ซึ่งมันสะดวกแล้วก็เร็วง่ายนะคะ เพียงแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ได้ทำความคุ้นเคยหรือว่ารู้จักกับมันนะคะ แล้วก็วันนี้ทีมงานเกตแล้วก็ตัวเกตเองเนี่ยอยากจะนำเสนอว่า mt4 นั้นใช้งานยังไง แล้วก็วิธีเริ่มเริ่มตั้งแต่แบบการที่เราโหลดแอปพลิเคชันเข้ามาใน mobile ของเรา หรือว่าเราจะ install ลงไปในคอมพิวเตอร์ พี ซี ของเรานะคะ หรือว่าแล็ปท็อปของเรานะคะ คือทางเราก็จะเอ่อเรียกว่าไงทำแบบ real ๆบ้านๆง่ายๆ ให้ดูว่าเริ่มต้นยังไงนะคะเขาบอกว่ามันเป็นของใหม่ที่ทุกคนไม่สามารถเลี่ยงได้นะคะ เป็นของใหม่ที่ทุกคนไม่สามารถเลี่ยงได้ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใหม่นะ มันเข้ามาเมืองไทยตั้งนานแล้วนะคะ mt4 เพราะว่าหลายๆคนที่เทรด forex นะคะ ก็จะใช้โปรแกรม mt4 ค่อนข้างที่จะคล่องมากๆทีเดียว แต่วันนี้เราเปลี่ยนสินค้าจากค่าเงินที่ทุกคนเล่นนะคะ เอามาใส่ใน tfex เป็นเซ็ตห้าสิบ หรือว่าเป็นทองคำ G O Go อะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วเราลองมาใช้โปรแกรมนี้ดูนะคะ ซึ่งความต่างของมันเนี่ยมีมากกว่า Streaming จริงๆ แล้วก็ทางทีมงานของเรานะคะ lookkateteam หรือว่า Lookgate online trading เนี่ย ก็อยากนำเสนอว่าให้ทุกคนเนี่ยลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเองดูนะคะ แล้วจะทำให้ชีวิตเนี่ยมันง่ายมากขึ้นด้วยนะคะก็ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆต่อโปรแกรม mt4 กันก่อนนะคะ ก็กดโหลดแล้วก็รันโปรแกรมเข้าไปให้มันอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ อันนี้อันดับแรกนะคะ อันที่หนึ่ง อันที่สองนะคะ เราก็ไปที่มือถือของเรานะคะ ไปเหมือนกันแต่ว่าเข้าเบราว์เซอร์ในนี้ค่ะ จะใช้โครมใช้อะไรก็ได้นะคะ ไปกดดาวน์โหลด แล้วก็มันจะเข้ามาอยู่ในมือถือเลย แล้วพอเข้ามาอยู่ในมือถือเสร็จแล้วเนี่ย พอเราเปิดกับโบรกโบรกเกอร์ไหนก็แล้วแต่ที่มีโปรแกรมนี้รองรับนะคะ ก็แค่ให้ Marketing ขอ demo นะคะ เอา demo มาเล่นก่อนก็ได้ค่ะ เป็น dummy คือก็จะให้เงินปลอมมา แล้วเราก็หัดฝึกเทรดในในในนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเงินให้ด้วย อยากได้กี่ล้านก็ขอที่ Marketing ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ลองเทรดโดยเขาจะให้ username password มา พอหลังจากที่เราโหลด install เข้ามาแล้วเนี่ย เราก็แค่หาตำแหน่งไม่ได้ยากเลย แล้วก็ใส่ user ลงไป ใส่ password ลงไป คลิก enter นะคะ แล้วก็เข้าไปดูหน้าตามัน เหมือนอย่างที่เกดเคยทำคลิปของ streaming ให้ดูอะค่ะว่า เราอยากรู้จะใช้ยังไง เราต้องเข้าไปก่อนเนาะ แล้วก็เข้าไปศึกษาว่าฟังก์ชันนี้กดดูเพื่ออะไร จะเพิ่มกราฟเพิ่มชาร์ตกดยังไง กดซื้อกดขายยังไง คือความง่ายของ mt4 เนี่ยมันพูดยังไงมันดี แต่คือตอนนี้เราศึกษาแล้วเราเข้ามา focus on มาแล้วเนี่ยเรารู้ว่ามันดีจริงๆ แล้วก็หลายอย่าง เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันแล้วเรามาเรียนรู้พร้อมกันดีกว่านะคะ เพื่อที่ว่าสิ่งใหม่มันจะได้แบบเราจะได้ไม่ล้าสมัยเนอะ เพราะในอนาคตต่อไปเชื่อว่ามันจะมี โปรแกรมอาจจะดีกว่านี้ก็ได้หรือเข้ามาอะไรเงี้ยเรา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 ควรจะเรียนรู้แล้วเราก็ควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่มันใหม่แล้วก็มากกว่าเดิมเราต้องกลับไปดูที่ตัวเราเองแล้วนะคะว่าเราทำสิ่งใหม่หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างหรือเปล่าเพื่อสิ่งที่ดีกว่า นะคะ เดี๋ยวมารับชมกันค่ะ โอเคเข้ามาแล้วเข้ามาที่มือถือของตัวเองนะคะแล้วก็หยิบขึ้นมาเข้าไปที่อย่างนี้ ตัวนี้ค่ะโคมนี่นะโคมพอเข้ามาปุ๊บให้เราพิมพ์เนี่ยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท toptrader นะคะ dot co dot th เนี่ยหรือว่าเนี่ยนะเนี่ย กดเข้ามานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เขาโหลดขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นใช่ไหมคะว่า meta stock นะคะ Meta Trader for tfex นะคะและเราก็เลื่อนมานะคะว่าเราจะเอาใส่ที่ไหนนี่ใส่ดาวน์โหลดลงไปเลยเนี่ยดูนะว่า Android หรือว่าเป็น อะไรอะ iOS หรือว่าเป็นแล็ปท็อปนะคะ โอเคจากนั้นเดี๋ยวกันนะไล่ดูโอเคสมมติว่าเราเราโหลดแล้วเรา install แล้วนะคะมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้มันก็จะอยู่ในเครื่องของเรามา เดี๋ยวนะเอานี้เล็กลงเล็กลง โอเค มันก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าของเรานะคะแล้วก็เลื่อนหาว่าอยู่ตรงไหนโอเคอยู่ตรงนี้นี่ Meta Stock นี่นะคะซ้ายมือตรงนี้เดี๋ยวเกดลองใช้ brush ดูนะคะชึบ เออดึ๊บนี่อยู่นี่ Meta Stock ได้แล้วทีนี้ได้แล้วต้องทำยังไงนะคะเราลองกดเข้าไปดูอุ้ยเดี๋ยวนะ เราลองกดเข้าไปดูนะคะว่าข้างใน Meta Stock Meta Trader โฟร์ เนี่ยก็คือเอาง่ายๆคือเราเรียกว่า mt4 แล้วกันเนาะมันสั้นๆดีแล้วก็กด mt4 เข้าไป อ่ะกดกดเข้ามา กดเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ซ้ายมือทั้งหมดนี้ค่ะมันจะเป็นสินค้าเนี่ยเนี่ยเราลองไล่เมนูดูเอาเป็นว่าวันนี้เอาสั้นๆละกันมันเป็นวิธีง่ายๆที่ทุกคนจะ มี mt4 on mobile แล้วก็ มี mt4 มีบน พี ซี แล้วก็มีบนแล็ปท็อปหลังจากนั้นสิ่งที่ต้องทำคืออะไรคะก็เข้าไปนั่งไล่ดูเมนูอย่างที่เกดบอกว่า เราจะกดซื้อขายต้องทำยังไง แต่ถ้าเราต้องการความสะดวกรวดเร็วเราติดต่อกับ Marketing ของเราได้หรือว่าติดต่อทีมงาน lookkateonlinetrading ก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวน้องๆในทีมงานหรือว่าตัวเกดเองเนี่ย จะตอบคำถามให้ว่ามันเข้าไปยังไงใช้ยังไงหรือว่าถ้าใครสนใจจะให้จัดอบรมนะคะสี่ท่านขึ้นไปนะคะแจ้งทีมงานได้เลยแล้วเดี๋ยวทีมงานจะเรียกว่า จัดที่ให้สำหรับการอบรมสำหรับลูกค้าที่สนใจจริงๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ตัวของทีมงานเองเนี่ยเรากำลังมีสินค้าตัวใหม่นะคะอย่าเรียกว่าสินค้าตัวใหม่เลยเป็นอะไรที่ยังไม่มีใครทำมากกว่าเราจะมีการส่งสัญญาณสัญญาณเทรดของ tfex นะคะให้กับลูกค้าของเราในทีมเท่านั้นนะคะจะเป็นเเราจะมี robot นะคะ robot ให้สัญญาณซึ่งเป็นการส่งสัญญาณเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นการส่งสัญญาณให้กับลูกค้าซื้อขายได้นะคะ เเราจะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัว ให้ลูกค้าเลือกนะคะว่าสไตล์ไหน แล้วก็จะมี stat ให้ดูว่าตัวนี้ run ไปแล้ว สาม เดือน สี่ เดือน performance เป็นอย่างไรบ้างกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะให้เฉพาะลูกค้าของทีมงานเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับสัญญาณนี้ทาง Line Official ค่ะ
ขั้นแรกนะครับ เข้าโปรแกรมตัว toptrader mt4 ตัวนี้นะครับ ใส่ user password ตรงนี้ ถ้าอย่าง demo ไว้แล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านใดที่ยังไม่มีบัญชีหรือว่าไม่มีบัญชี demo นะครับ สามารถติดต่อไปที่โบรกเกอร์ที่ท่าน co กับตัว toptrader นะครับผม วิธีการ set Product นะครับ เข้าไปที่ View ก่อนครับ แล้วก็จะเห็นตัว Symbol นะครับผม กดเข้าไปครับ แล้วก็เราจะเลือกดูเป็น ถ้าสมมติเป็นเซตห้าสิบเนี่ย จะอยู่ไปที่ Index Future นะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าเป็นซีรีส์ไหน เอส ห้าสิบ คิว สองสิบ เอส ห้าสิบ ยู แต่ว่าตอนนี้ที่ Active กันมากที่สุดจะเป็น เอส ห้าสิบ ยู สองสิบ นะครับ เอ่อผมพอเรา add เข้ามานะครับ มันจะไปอยู่ที่หน้า Market Watch เราก็กดคลิกขวานะครับ แล้วเข้าไปคลิกที่ Chart Window ครับผม มันก็จะ ขึ้นมาเป็นหน้า Product ตรงนี้ให้ใหม่นะครับ ขายตัว mt4 นะครับ เข้าไปที่ New Order ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ดูก่อนครับว่า Symbol เนี่ยมันเป็นอะไร เป็น เซต ห้าสิบ ยู สองสิบ